สนับสนุนโดย Lenovo Banana ไอ ที ไอ ที Easy for you เรื่อง ไอ ที ง่ายๆสำหรับคุณ
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPhone ที วี ทุกคน จากที่มีข่าวหลุดและภาพหลุดมานานสำหรับ Honor หก เอ็กซ์ สมาร์ทโฟนราคาประหยัดที่มีสเปคที่คุ้มค่ามาพร้อมกับวัสดุโลหะและกล้องหลังคู่ ในวันนี้ถูกเปิดตัวและเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย โดยมีสเปคและราคาที่ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิม สำหรับรายละเอียดสเปคครับจะมาพร้อมกับหน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วความละเอียดแบบ Full เอช ดี ชิปประมวลผล Kirin หกห้าห้า จะมีเวอร์ชัน แรม สอง กิกะไบต์ แล้วก็ สาม กิกะไบต์ หน่วยความจำภายในจะมีขนาด สามสิบสอง และ หกสิบสี่ กิกะไบต์ สามารถเพิ่มได้ด้วย ไมโคร เอส ดี รองรับ Dual SIM แบบ Hybrid Slot สำหรับรายละเอียดเรื่องกล้องหลังจะมาพร้อมกับกล้องหลัง สอง ตัวตามกระแสที่กำลังมาแรงในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ โดยจะมีความละเอียดที่ สิบสอง และ สอง ล้านพิกเซลตามลำดับ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash อีกนะครับ ซึ่งรายละเอียดของกล้องหลังจะใช้เลนส์ทั้งหมด หก ชิ้น พร้อมกับเลนส์กว้างขนาด หนึ่งจุดสองห้า ยู เอ็ม และมีระบบโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ ส่วนกล้องหน้าจะมีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล โดย Honor หก เอ็กซ์ จะใช้ระบบปฏิบัติการ Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ควบกับ Emotion ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง มีฟีเจอร์สแกนลายนิ้วมือที่ด้านหลังของตัวเครื่อง รองรับการเชื่อมต่อ สี่จี แอล ที อี Wi-Fi Bluetooth สี่จุดหนึ่ง แล้วก็ จี พี เอส แบตเตอรี่ขนาด สามพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัมครับ ส่วนราคารุ่นถูกสุดจะมีแรมขนาด สาม กิกะไบต์ และรอม สามสิบสอง กิกะไบต์ อยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทเท่านั้น ส่วนรุ่นสูงสุดก็คือแรม สี่ กิกะไบต์ แล้วก็รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท ส่วนสีที่มีให้เลือกก็คือสีทอง สีเงิน สีฟ้า และทองชมพู วางขายในประเทศจีน ยี่สิบห้า ตุลาคม และประเทศไทยคงต้องรอเครื่องหิ้วกันอีกเหมือนเดิมครับ อย่าลืมกด Subscribe SPECPhone ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ